สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่มอคค่านะคะ ก็จะมา เอาใบไม้นะคะต่างๆนะคะ เอามาปั่นนะคะเป็นน้ำ ผักใบเขียวนะคะ ซึ่งพี่มอคค่าเนี่ยก็ทำอินทรีย์ แล้วก็เอาไปรดกับถั่วงอกที่พี่มอคค่าเพาะนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีใบขี้เหล็ก นี่เลยจ้า นี่ ใบชักพลูนะคะยังเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็ ใบยอนะคะ นี่ใบยอยังเหมือนเดิมนะคะ แค่วันนี้พี่มอคค่าจะเพิ่มใบขี้เหล็กขึ้นมานะคะ ก็ เดี๋ยวเราล้างกันเลยค่ะเพื่อนๆ ล้างใบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าเรานี่ค่ะกับน้ำก็เปิดไม่ต้องแรงมากนะคะ ก็นี่เลยทำสะอาดใบ นะคะ <coughs> หน้าใบหลังใบนะคะเพื่อนๆนี่ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างก้านมันด้วย นะคะ เพราะพี่มอคค่าเนี่ยเอาก้านอ่อนๆด้วยนะคะ นะคะใบขี้เหล็กแล้วก็แกว่งแบบนี้เลยค่ะ ความเร็วนะคะ ใบชะพูเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆจะใบอ่อนใบแก่นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ แต่ก็ล้างให้เกลี้ยงก่อนนะก่อนเอาไปปั่นนะเพื่อนๆ แถวบ้านพี่มอคค่ามีเยอะค่ะใบชักพลูนะคะ แล้วก็ FC ถามมาบอกว่าน้ำใบเขียวขวดละเท่าไหร่ขวดละ50 บาทนะคะ เป็นขวดประมาณ 1.5 ลิตรนะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆเอาแบบชุดทดลองเพาะ ถั่วนะคะ ก็จะมี ให้ไปเลยนะคะ ชุดทดลองเนี่ยไม่แพงนะคะเพื่อนๆ สามารถคอมเมนต์หรือทักแชทนะคะ มาสอบถามทางไลน์ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะค่ายืนไม่ถนัด เนี่ยค่ะถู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 ให้ฝุ่นมันออกนะคะ ถั่วโลละ55นะคะ อย่างดีเกรด A เลยนะคะพอออกมาแล้ว ถั่วจะสวยนะคะ แล้วก็ขาวนะคะ ไม่ต้องแช่กัดรากขาวนะ เวลาที่พี่มอค่าทำถั่วหรือเพาะถั่วอะไรให้เนี่ยก็คือเพื่อนๆก็ ดูตามคลิปได้เลยค่ะหรือถ้าแบบจะให้ดีนะคะก็ เพิ่มไลน์นะคะเพิ่มไลน์เข้ามาแล้วก็มาสอบถามกันมาโทรคุยกัน ส่วนตัวได้เลยค่ะว่าเอ๊ะทำยังไงทำแบบไหนทำไมผักถึงอ้วนนะคะก็ สอบถามกันมาได้เลยนะคะแล้วก็ชุดทดลองนะคะ ชุดทดลองเนี่ย มีให้ครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นถัง ตะแกรงตะข่ายนะคะแล้วก็ชุดเมล็ดถั่วนะคะแล้วก็ น้ำ พวกนี้ค่ะน้ำปุ๋ยน้ำพืชใบเขียวเนี่ยค่ะได้ไปครบเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็เอาไปเทเอาไปตวงอย่างที่พี่มอค่าเคยทำคลิปก่อนๆให้ดูนะคะ แล้วถั่วจะออกมาสวยมากนะคะ แทบไม่ต้องทำอะไรกับถั่วเลยตอนที่ถั่วออกแล้วนะคะคือจะขาวแล้วก็สวยนะคะสู้ตลาดเขาได้นะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือ ส่วนผสมของโปรตีนถั่วเหลืองกับจุลินทรีย์นะคะจุลินก็คือพวกยาคู M100 วิตามินอะไรพวกนี้ก็ใส่ด้วยนะมันดูจะอาจจะเยอะแต่คือเพื่อนๆใส่เถอะค่ะมันเป็นอินทรีย์แล้วเราสามารถกินของเราได้นะคะ เห็นไหมน้ำดำเลย อย่างผักใบไม้พวกนี้คือหลังบ้านพี่มอค่ามีนะคะ ก็เขาก็จะขึ้นเองตามธรรมชาติของเขานะคะพี่มอค่าก็ปลูกพืชผักสวนครัวหลังบ้านด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาทำน้ำให้ดูนะคะว่าใช้เท่าไหร่คือ กะปริมาณเอาก็ได้ค่ะแต่พี่มอค่าก็จะ กะปริมาณเหมือนกันนะแล้วก็แบบเหมือนเราแบบปั่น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 ไปอ่ะแล้วก็กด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 อ่ะมันจะได้ปริมาณเยอะได้ประมาณทั้ง 2-3 ขวดเลยนะคะครั้งหนึ่งที่เวลาเราปั่นเนี่ย เราจะได้ปริมาณที่เยอะนะคะ สำหรับบางคนบอกว่าใช้น้ำธรรมดาปั่นได้ไหมใช้ได้นะแต่น้ำธรรมดานี่คือน้ำก๊อกแบบนี้ค่ะ หรือจะเป็นถ้าเพื่อนๆจะให้ดีเป็นน้ำกรองก่อนเลยก็ได้หรือจะเอาไปต้มก่อนก็ได้ให้มันอุ่นๆได้ค่ะได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ถามมาหลายคนอยู่นะพี่มะค่าก็จะพยายาม ตอบให้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะหรือเพื่อนที่รักเกษตรกรเหมือนกันนะคะว่ามันยุ่งยาก เนาะได้เลยบางคนอยากแบบ รวดเร็วทันใจก็สั่งเป็นชุดอุปกรณ์ ทดลองไปนะคะเขาจะมีให้ครบเลยนะคะชุดอุปกรณ์นี่เท่าไหร่ นะคะพี่เพื่อนๆถามมา 1,500 บาทนะคะจะได้ครบเซตเลยนะ นะคะล้างข้างหน้าล้างข้างใบบางทีมันมีตัวแมลงเกาะนะ ล้างให้เกลี้ยงเลย นะคะ อันนี้ก็ขยำขยำหน่อยเนาะ พี่มอค่าใช้หมดเลยนะคะใบแก่ใบอ่อนใช้หมดเลยค่ะก้านเกินใช้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ มีใบแก่นะคะใบอ่อนนะคะใช้ได้หมดเลย นะคะ ใช้ได้หมดเลย ส่วนใบขี้เหล็กเนี่ยคือถ้าเราหาได้ ตามท้องนานะคะหาเลยนะคะเพื่อนๆมันขึ้นเยอะนะคะใบขี้เหล็กเนี่ยเราก็ไปหาเอานะคะ แล้วก็ไม่ต้องต้มนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นแบบสดๆแบบนี้เลยเพราะว่าวิตามิน พวกแคลเซียมของเขาเนี่ยมันจะมีอยู่ในตัวในใบไม้ของเขาเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะเราได้กะละมังนึงเลยเดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็น แบบนี้นะคะเราก็ลูดลงไปก่อนนะคะก้านคือไม่ใช้นะคะเพราะว่ามันเหนียว <laughs> นะคะลูดก่อนนะคะแต่ถ้าเขาเป็นอ่อนก็คือใส่ไปได้เลย นี่นะคะก็ใส่ใบขี้เหล็กไปก่อนนะคะใบคะน้าผักแพ้วใบเลียงนะคะใช้ได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีแคลเซียมเยอะ นะคะเราต้องช่วยน้องนะช่วยถั่วงอกนี่แหละค่ะเพราะว่าเราทำอินทรีย์ ดูเหมือนจะไม่ค่อย มีใครทำส่วนใหญ่เขาก็จะ เพาะใส่ ถังหรือใส่บ่อปูนเนาะแล้วก็ใช้รดน้ำธรรมดามันจะผอมนิดนึงเหมือนแบบรดน้ำถึง2ชั่วโมงก็มารดน้ำ2ชั่วโมงก็มารดน้ำแต่อันเนี้ยพี่มอคค่าคือช่วยน้องคือให้มีแคลเซียมโปรตีนวิตามินนะคะแล้วก็มีแร่ธาตุอะไรพวกนี้ต่างๆนะคะเข้ามาช่วยน้องนะคะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้หมดเลยนะคะใบยอก็ถ้าเขายาวเกินไปก็ฉีกๆใส่ลงไปนะคะ เนี่ยใบยอนะคะฉีกๆนิดนึงเพื่อการที่จะปั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่แบบโอ้มันดูซับซ้อนนะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองทำดูค่ะลองทำดูเพราะว่าเราจะได้ถั่วงอกที่แบบว่า ไม่ผอมเหมือนเส้นด้ายจนเกินไปแล้วหัวจะได้ไม่โตจนเกินไปนะคะเราต้องช่วยน้องนิดนึงนะคะส่วนผสมเนี่ยเดี๋ยวพี่มอคค่าพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูในคลิปเลยนะคะว่าเราทำจริงเราลดจริงอะไรประมาณนี้นะคะ จะอ้วนไหมมันจะไม่ค่อยอ้วนมันจะไม่ค่อยเหมือนตลาดมันจะแค่อวบนะคะอวบแต่ก็สู้ตลาดได้เพราะพี่มอคค่าสู้ตลาดได้นะคะตอนนี้คือติดลูกค้าเยอะมากนะคะลูกค้าบอกโอ้อินทรีย์สวยมาก นะคะถึงขั้นที่แบบว่า มาขอดูนะคะมาขอดู ที่โรงเพาะนะคะพี่มอคค่าก็เปิดนะคะเปิดให้ดู นะคะแล้วก็จะมีนักเรียนนะคะที่อยากจะแบบมาเรียนนะคะอันนี้ใบชักพลูนะคะเพื่อนๆใบชักพลูนะเด็ด ฉีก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 น้องหน่อยอะลากเข้าอย่างนี้นะคะ จะมีนักเรียนนะคะที่จะเป็นคอร์สนะคะ มาเรียนลงเพาะอะไรแบบนี้ก็จะรับ10ท่านนะคะต่อ1คอร์สนะคะ คอร์สหนึ่งเนี่ยก็จะเปิดแต่ละเดือนอย่างวันนี้ค่ะเป็นวันที่เปิด สมัครนะคะที่จะแบบสอนออนไลน์นะคะแล้วก็ ให้ซื้ออุปกรณ์นะคะแล้วก็ เปิดออนไลน์นะคะแล้วก็สอนกันเลยค่ะ ปั่นกันเลยค่ะ พอน้องละเอียดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเทกรองเอาแต่น้ำนะคะ พี่โมค่าคือจะไม่ปิดกดหยุดคลิปนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้องๆเห็นว่า ใช้จริงอะไรจริง กลิ่นใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม กองกันตรงนี้เห็นเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวขยับให้ดูเนาะ ถ้าเหลือกากนะคะ ถ้าเหลือกากแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ เอาเทใส่ลงไปได้อีกนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ พี่โมค่าใช้น้ำอยู่ประมาณขวดเดียวเองมั้งนี่ ขวดเดียวเองนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันจะมีตรงนี้ค่ะ มันจะมีตัวเลขบอกสัก30 40 50 อะไรเงี้ย เราก็ใส่ ประมาณสัก30นะคะ นี่มันจะมีขีดบอกสัก30นะคะ แล้วเราก็ เอา เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไปอีก นะคะ ก็ ฉีกน้องหน่อยนะคะ น้องจะได้ปั่นง่ายๆนะคะ <laughs> ถ้าเป็นใบยอแบบนี้คือเป็นก้านเนาะนี่เห็นไหมเป็นก้านนี่ก้านอ่อนคือใช้ได้เลยนะเพื่อนๆพี่มอคค่าก็ใช้นะคะนี่ บิดใส่ไปเลย นะคะ ถ้าอย่างเงี้ยใบขี้เหล็กอ่อนๆก็เด็ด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 แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ คือจะไม่หยุดคลิปนะคะเพราะว่าเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเขาใส่จริง เขาทำจริงอย่างเงี้ยค่ะใบชักพลูนะคะแล้วก็เด็ดน้องนิดนึง นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะได้น้ำที่แบบว่าเข้มข้นมากนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย ลองไปทำดูกันก็ได้นะคะแล้วมันจะมีแคลเซียมให้กับถั่วงอกนะคะบางคนบอกโอ๊ยเพาะง่ายๆถั่วงอกเพาะง่ายๆพี่มอคค่าบอกเลยว่ามันเพาะง่ายก็จริง ถ้าเรากินเองมันเพาะง่ายกินยังไงก็ได้แต่ถ้าเกิดเราเพาะขายเราต้องดูแลน้องค่ะอันนี้พี่มอคค่าเพาะขาย นะคะ คือ พี่มอคค่าคงจะไม่ เพาะกินเองอยู่ประมาณ 7-8 ถังเนี่ยคงไม่ใช่เนาะเพื่อนๆโอเค ยิ่งใบแก่ได้ยิ่งดีค่ะเพราะว่าแคลเซียมเขาจะเยอะอยู่ในตัวเขาเก็บเช้าๆนะคะเพื่อนๆ เก็บเช้าๆหน่อย เพราะใบขี้เหล็กเนี่ยบางคนก็เอาไปทำแกงเนาะแกงขี้เหล็กใส่หอยแมงภู่อะไรแบบนี้นะคะเป็นแกงโบราณโบราณนะคะก็สามารถเนี่ยเอามา เป็นน้ำแคลเซียมนะคะปั่น ได้เลยนะคะอ่ะปริมาณได้ประมาณนึงละเราเติมน้ำไปอีกค่ะ จะได้เข้มข้น ขวดนึงน่าจะไม่พอ <laughs> ไม่พอ เป็นน้ำเปล่าๆที่พี่มอค่ากรองแล้วนะคะ ถ้าเมื่อกี้ตอนที่พี่มอค่าล้างแต่ทีแรกเนี่ยจะเห็นจะมีตัวกรองน้ำนะคะ อยู่ตรงอ่างน้ำนี่แหละค่ะ เดี๋ยวลองใช้ถึง2 ขวดดูเนาะ ว่าจะพอไหมนะคะ ปั่นเลยค่ะ ใครจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะ กดกดกดหน่อยค่ะ น้องจะได้ออกมานะคะ น้ำจะได้ออกมา นี่ เหมือนชาเขียวเลย ว้าว ส่วนกากพวกนี้ที่เหลือนะคะ ก็ ยังปั่นได้อีกนะคะ ก็แค่เราเติมน้อง นะคะ ใส่ลงไปเสร็จ เราก็เอา น้ำสะอาดสะอาดใส่นะคะ แต่ตอนเนี้ยพี่มอค่าได้ ประมาณนี้แหละ นี่ค่ะ พี่มอค่าได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ถั่วงอกกันเลยเนาะเพราะว่ามันได้เวลารดพอดีค่ะไป เดี๋ยวเรา ผสมกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราผสมกันเลย น้ำไม่มีอะไรนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้าน้ำสะอาดสะอาดนะจ๊ะ น้ำสะอาดสะอาดเลยนะคะนี่ ไม่มีอะไรเจือปนนะ เราก็ใส่ ผงชูรสนะคะนี่ผงชูรสนะ ก็ใส่ ใบเขียว นี่นะคะใบเขียวนะประมาณ นี่จ้าประมาณนี้นะตัวเอง400 ออนนะคะ นี่นะ400 ml นะคะ แล้วก็ใส่ถังไปเลยค่ะ เปิดน้ำให้เต็มเลยนะคะรอสักพักหนึ่ง นี่นะคะรอสักแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ M100 นะคะนี่เดี๋ยวเราใส่กันเลยค่ะ เอาตอนนี้น้องก็ได้ปริมาณประมาณนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปรดถั่วงอกกันเลยค่ะ เปิดทางเลยจ้า นี่ พี่มอคค่าจะไม่หยุดคลิปนะคะ จะหันน้องๆมาเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ ว่าเราลดจริงอะไรจริงนะคะเพื่อน3แล้วนะคะ 4ค่ะ 5ถังนี้ด้วยค่ะ 1 2สวยๆเลยค่ะเพื่อนๆดู นี่น้องก็เก็บเย็นนี้นะคะ ถ้าเราเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีอ่ะคือน้องแทบจะแบบ ไม่ต้องอะไรมากนะคะนี่ เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ คือ เขาจะ ขาวๆนะคะนี่ อินทรีย์อ่ะมันจะผอมมันจะไม่อ้วนมากนะคะ แค่อวบๆแค่นี้ค่ะ ประมาณนี้แต่เรากินของที่ปลอดสารนะคะ น้ำก็เนี่ยค่ะ น้ำเขียวๆ นี่ว่าค่ะก็จะมี นี่นะคะ ทางเดินน้ำนะคะ คือ ถ้ากลางคืนนะคะ พี่มะค่าก็จะ ถ้าเป็นกลางคืนนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนถังนี้นะคะ เอาถัง ข้างบนนี้นะคะ นี่ ลงมาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ตัวมอเตอร์เนี่ยดึงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะเป็น ระบบน้ำวนนะคะ กลางคืนคือต้องให้เหมือนกัน นะคะ นี่ ระบบน้ำวนก็จะมีสปริงเกอร์นะคะ นี่มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆ ก็ยังเห็นเนาะชัดๆหน่อย เนี่ยนะ เนี่ยตัวสปริงเกอร์ นะคะกลางคืนก็ให้เหมือนกันค่ะ แต่กลางวันนะคะ พี่มอคค่าจะตักราดตักราดแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาน้ำ ปล่อยกระมังรองนะคะ เพื่อที่จะ ให้สายยางตรงนี้นะคะ ปล่อยน้ำนะคะ ปล่อยน้ำไปเพราะว่าหลังบ้านพี่มอคค่ามี พืชผักสวนครัวนะคะ กลางวันเนี่ยพี่มอคค่าจะตักราดตักราดตักราดนะคะ นี่นะคะ วันนี้2ถังค่ะ แต่ถังนี้เก็บได้แล้วนะคะนี่ถังนี้เก็บได้แล้ว ก็คือเก็บเย็นนี้แต่ก็คือยังต้องลด ให้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว 3-4 โมงเย็นก็เก็บได้แล้วค่ะ นี่ให้ดูเลยถั่วงอกอินทรีย์นะคะ สวยๆค่ะ ถ้าคลิปนี้ของพี่มอคค่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามที่ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โชแชนแนลด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ